ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สารานิยธรรมหกอย่าง ธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความให้ระลึกถึง เรียกสารานิยธรรมมีหกอย่างคือ หนึ่ง เข้าไปตั้งกายกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งต่อหน้าและลับหลัง คือช่วยขวนขวายในกิจธุระของเพื่อนกันด้วยกาย มีพยาบาลภิกษุไข้เป็นต้นด้วยจิตเมตตา สอง เข้าไปตั้งวจีกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งต่อหน้าและลับหลัง คือช่วยขวนขวายในกิจธุระของเพื่อนกันด้วยวาจา เช่นกล่าวสั่งสอนเป็นต้นด้วยจิตเมตตา สาม เข้าไปตั้งมโนกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งต่อหน้าและลับหลัง คือคิดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่เพื่อนกัน สี่ แบ่งปันลาภที่ตนได้มาแล้วโดยชอบธรรมให้แก่เพื่อนภิกษุสามเณรไม่หวงไว้บริโภคจำเพาะผู้เดียว ห้า รักษาศีลบริสุทธิ์เสมอกันกับเพื่อนภิกษุสามเณรอื่นๆ ไม่ทำตนให้เป็นที่รังเกียจของผู้อื่น หก มีความเห็นร่วมกันกับภิกษุสามเณรอื่นๆ ไม่วิวาทกับใครๆ เพราะมีความเห็นผิดกัน ธรรมหกอย่างนี้ทำผู้ประพฤติให้เป็นที่รักที่เคารพของผู้อื่น เป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กันและกัน เป็นไปเพื่อความไม่วิวาทกันและกัน เป็นไปเพื่อความพร้อมเพรียงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อปริหานิยธรรมเจ็ดอย่าง ธรรมไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อม เป็นไปเพื่อความเจริญฝ่ายเดียว ชื่อว่าอปริหานิยธรรมมีเจ็ดอย่างคือ หนึ่ง หมั่นประชุมกันเนืองนิด สอง เมื่อประชุมก็
พร้อมเพรียงกันประชุม เมื่อเลิกประชุมก็พร้อมเพรียงกันเลิก และพร้อมเพรียงกันทำกิจที่สงฆ์จะต้องทำ สาม ไม่บัญญัติสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่บัญญัติขึ้น ไม่ถอนสิ่งที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้แล้ว สมาทานสิกขาอยู่ในสิกขาบทตามที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้
สี่ ภิกษุเหล่าใดเป็นผู้ใหญ่ประธานในสงฆ์เคารพนับถือภิกษุเหล่านั้น เชื่อฟังถ้อยคำของท่าน ห้า ไม่รู้อำนาจแก่ความอยากที่เกิดขึ้น หก ยินดีในเสนาสนะป่า เจ็ด ตั้งใจอยู่ว่าเพื่อนภิกษุสามเณรซึ่งเป็นผู้มีศีลซึ่งยังไม่มาสู่อาวาสขอให้มาที่มาแล้วขอให้อยู่เป็นสุข ธรรมเจ็ดอย่างนี้ตั้งอยู่ในหมู่ใดคณะใดและผู้ใดหมู่นั้นคณะนั้นและผู้นั้นไม่มีความเสื่อมเลย มีแต่ความเจริญฝ่ายเดียว สัพพุริสธรรมเจ็ดอย่าง ธรรมของสัตบุรุษเรียกว่าสัพพุริสธรรมมีเจ็ดอย่างคือ หนึ่ง ธรรมัญญุตาความเป็นผู้รู้จักเหตุ เช่นรู้จักว่าสิ่งนี้เป็นเหตุแห่งสุข สิ่งนี้เป็นเหตุแห่งทุกข์ สอง อตัญญุตาความเป็นผู้รู้จักผล เช่นรู้จักว่าสุขเป็นผลแห่งเหตุอันนี้ ทุกข์เป็นผลแห่งเหตุอันนี้ สาม อตัญญุตาความเป็นผู้รู้จักตนว่าเราเกิดโดยชาติตระกูลยกทรัพย์สมบัติบริวาร
ความรู้คุณธรรมเพียงเท่านี้เท่านี้
แล้วประพฤติตนให้สมควรแก่ความที่อยู่อย่างไร สี่มาตัญญูตาความเป็นผู้รู้ประมาณในการแสวงหาเครื่องเลี้ยงชีวิตแต่โดยทางที่ชอบและรู้จักประมาณในการบริโภคอาหารแต่พอควรห้าการัญญูตาความเป็นผู้รู้จักกาลเวลาอันสมควรในอันประกอบกิจนั้นหกบริสัญญูตาความเป็นผู้รู้จักประชุมชนและกิริยาที่จะต้องประพฤติต่อชุมชนนั้นๆว่าหมู่นี้เมื่อเข้าไปหาจะต้องทำกิริยาอย่างนี้จะต้องพูดอย่างนี้เป็นต้นเจ็ดปุคคลปโรปรัญญูสี่บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าตัวของเราเองติเตียนตัวเราเองโดยศีลได้หรือไม่ห้าบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าผู้รู้ใคร่ควรแล้วติเตียนเราโดยศีลได้หรือไม่หกบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นเจ็ดบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีกรรมเป็นของตัวเราทำดีจากได้ดีเราทำชั่วจากได้ชั่วแปดบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่เก้าบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าเรายินดีในที่สงัดหรือไม่สิบบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าคุณวิเศษของเรามีอยู่หรือไม่ที่จะให้เราเป็นผู้ไม่เก้อเขินในเวลาเพื่อนบรรพชิตถามในการภายหลัง ทิศหกทางพระพุทธศาสนา
หนึ่งปุรทิศคือทิศเบื้องหน้ามารดาบิดา
สองทักขิณทิศคือทิศเบื้องขวาอาจารย์สามปัจฉิมทิศคือทิศเบื้องหลังบุตรภรรยาสี่อุตรทิศคือทิศเบื้องซ้ายมิตรห้าเหติมทิศคือทิศเบื้องต่ำบ่าวหกอุปรมทิศคือทิศเบื้องบนสมณพราหมณ์หนึ่งปุรมทิศคือทิศเบื้องหน้ามารดาบิดาบุตรพึงบำรุงด้วยสถานห้าหนึ่งท่านได้เลี้ยงมาแล้วเลี้ยงท่านตอบสองทำกิจของท่านสามดำรงวงศกุลสี่ประพฤติตนให้เป็นควรรับทรัพย์มรดกห้าเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศให้ท่านมารดาบิดาได้รับบำรุงฉานี้แล้วย่อมอนุเคราะห์บุตรด้วยสถานห้าหนึ่งห้ามไม่ให้ทำความชั่วสองให้ตั้งอยู่ในความดีสามให้ศึกษาศิลปวิทยาสี่หาคู่ครองที่สมควรให้ห้ามอบทรัพย์ให้ในสมัยสองทักขิณทิศคือทิศเบื้องขวาอาจารย์ศิษย์พึงบำรุงด้วยสถานห้าหนึ่งด้วยลุกขึ้นยืนรับสองด้วยเข้าไปยืนคอยรับใช้สามด้วยเชื่อฟังสี่ด้วยอุปถากห้าด้วยเรียนศิลปวิทยาโดยเคารพอาจารย์ได้รับบำรุงชานี้แล้วย่อมอนุเคราะห์ศิษย์ด้วยสถานห้าหนึ่งแนะนำดีสองให้เรียนดีสามบอกศิลปะให้สิ้นเชิงไม่ปิดบังอำพรางสี่ยกย่องให้ปรากฏในเพื่อนฝูงห้าทำความป้องกันในทิศทั้งหลายคือจะไปทางทิศไหนก็ไม่ให้อดอยากสามปัจฉิมทิศคือทิศเบื้องหลังภรรยาสามีพึงบำรุงด้วยสถานห้าหนึ่งด้วยยกย่องนับถือว่าเป็นภรรยาสองด้วยไม่ดูหมิ่นสามด้วยไม่ประพฤติล่วงใจ สี่ด้วยมอบความเป็นใหญ่ให้ห้าด้วยให้เครื่องแต่งตัวภรรยาได้รับบำรุงฉะนี้แล้วย่อมอนุเคราะห์สามีด้วยสถานห้าหนึ่งจัดการงานดีสองสงเคราะห์คนข้างเคียงของสามีดีสามไม่ประพฤติล่วงใจสามีสี่รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ไว้ห้าขยันไม่เกียจคร้านในกิจการทั้งปวงสี่อุตรทิศคือทิศเบื้องซ้ายมิตรกุลบุตรพึงบำรุงด้วยสถานห้าหนึ่งด้วยให้ปันสองด้วยเจรจาถ้อยคำไพเราะสามด้วยประพฤติประโยชน์สี่ด้วยเป็นผู้มีตนเสมอ ห้าด้วยไม่แกล้งกล่าวให้คาดจากความจริงมิได้รับบำรุงฉานี้แล้วย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรด้วยสถานห้าหนึ่งรักษามิตรผู้ประมาทแล้วสองรักษาทรัพย์ของมิตรผู้ประมาทแล้วสามเมื่อมีภัยเอาเป็นที่พึ่งพำนักได้สี่ไม่ละทิ้งในยามวิบัติห้านับถือตลอดถึงวงของมิตรห้าเหติมทิศคือทิศเบื้องต่ำบ่าวนายพึงบำรุงด้วยสถานห้าหนึ่งด้วยจัดการงานให้ทำตามสมควรแก่กำลังสองด้วยให้อาหารและรางวัลสามด้วยรักษาพยาบาลในเวลาเจ็บไข้สี่ด้วยแจกของมีรสแปลกประหลาดให้กินห้าด้วยปล่อยในสมัยเบาได้รับบำรุงชานี้แล้วย่อมอนุเคราะห์นายด้วยสถานห้าหนึ่งลุกขึ้นทำการงานก่อนนายสองเลิกการงานทีหลังนายสามถือเอาแต่ของที่นายให้สี่ทำการงานให้ดีขึ้นห้าแนะนำ
นำคุณในที่นั้นนั้น
หกอุปรทิศคือทิศเบื้องบนสมณพราหมณ์กุลบุตรพึงบำรุงด้วยสถานห้าหนึ่งด้วยกายกรรมคือทำอะไรอะไรประกอบด้วยเมตตาสองด้วยวจีกรรมคือพูดอะไรอะไรประกอบด้วยเมตตาสามด้วยมโนกรรมคือคิดอะไรอะไรประกอบด้วยเมตตาสี่ด้วยเป็นผู้
ไม่ปิดประตู
คือมิให้ห้ามเข้าบ้านเรือนห้าด้วยให้อามิสทานสมณพราหมณ์ได้รับบำรุงฉานี้แล้วย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรด้วยสถานหกหนึ่งห้ามไม่ให้การทำความชั่วสองให้ตั้งอยู่ในความดีสามอนุเคราะห์ด้วยน้ำใจอันงามสี่ให้ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังห้าทำสิ่งที่เคยฟังแล้วให้แจ่มแจ้งหกบอกทางสวรรค์ให้ อุปกิเลสคือโทษเครื่องเศร้าหมองสิบหกอย่าง
หนึ่ง
อภิชฌาวิสมะโลภะลาโมภไม่สม่ำเสมอคือความเพ่งเล็งสองโทสะร้ายกาจสามโกธาโกรธสี่อุปนาหาผูกโกรธไว้ห้ามาขาลบหลู่คุณท่านหกปราสาตีเสมอคือยกตัวเทียมท่านเจ็ดอิสาริสยะคือเห็นเขาดีทนอยู่ไม่ได้แปดมัจฉริยะตานีเก้ามายา มายาคือเจ้าเล่ห์สิบสาทยะโอ้อวดสิบเอ็ดธรรมพะหัวดื้อสิบสองสารัมภะแข่งดีสิบสามมองจะทำดีก็เอออสามต่อหน้าสรรเสริญสี่รับหลังนินทาสี่คนชวนชิบหายมีสนาสี่หนึ่งคอยเป็นเพื่อนดื่มน้ำเมาสองคอยเป็นเพื่อนเที่ยวกลางคืนสามคอยเป็นเพื่อนเที่ยวดูการเล่นสี่คอยเป็นเพื่อนไปเล่นการพนันสองรู้สึกมิตรแท้
มีใจจริงสุหาตมิตรสี่ประเภท
หนึ่งมิตรอุปการะมีลักษณะสี่หนึ่งเพื่อนประมาทช่วยรักษาเพื่อนสองเพื่อนประมาท
ช่วยรักษาทรัพย์สินของเพื่อน
สามเมื่อมีภัยเอาเป็นที่พึ่งพำนักได้สี่มีกิจจำเป็นช่วยออกทรัพย์ไม่เกินกว่าที่ออกปากสองมิตรร่วมสุขร่วมทุกข์มีลักษณะสี่หนึ่งบอกความลับแก่เพื่อนสองรักษาความลับของเพื่อนสาม
มีภัยไม่ละทิ้ง
สี่แม้ชีวิตก็สละให้ได้สามมิตรแนะนำประโยชน์มีลักษณะสี่หนึ่งจะทำชั่วเสียหายคอยห้ามปรามไว้สองแนะนำสนับสนุนให้ตั้งอยู่ในความดีสามให้ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้รู้ได้ฟังสี่บอกทางสุขทางสวรรค์ให้สี่มิตรมีใจรักมีลักษณะสี่หนึ่งเพื่อนมีทุกข์พลอยไม่สบายใจทุกทุกข์ด้วยสองเพื่อนมีสุขพลอยแช่มชื่นยินดีสุขสุขด้วยสามเขาติเตียนเพื่อนช่วย
ยับยั้งแก้ให้
สี่เขาสรรเสริญเพื่อนช่วยพูดเสริมสนับสนุน นาถกรณธรรมคือธรรมที่พึ่งสิบอย่างหนึ่งศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อยสองพาหุสัจจาความเป็นผู้ได้สดับตับฟังมากสามกัลยาณมิตตตาความเป็นคนมีเพื่อนดีงามสี่โสวัจจสตาความเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายห้ากิงกรณีเยสุทธคาตาความขยันช่วยเอาใจใส่ในกิจธุระของเพื่อนภิกษุสามเณรหกธรรมกามตาความใคร่ในธรรมที่ชอบเจ็ดวิริยะเพียรเพื่อจะละความชั่วประพฤติความดีแปดสันโดษยินดีด้วยผ้านุ่งผ้าห่มอาหารที่นอนที่นั่งและยาตามมีตามได้เก้าสติจำการที่ทำและคำที่พูดแล้วแม่นานได้สิบปัญญารอบรู้ในกองสังขารตามความเป็นจริงอย่างไร กถาวัตถุคือถ้อยคำที่ควรพูดสิบอย่าง
หนึ่ง
อภิชกาถาถ้อยคำที่ชักนำให้มีความปรารถนาน้อยสองสันตุติกาถาถ้อยคำที่ชักนำให้สันโดษยินดีด้วยปัจจัยตามมีตามได้สามปวิเวกกาถาถ้อยคำที่ชักนำให้สงัดกายสงัดใจสี่อสังสกาถาถ้อยคำที่ชักนำไม่ให้ละคนด้วยหมู่ห้าวิริยะลัมภกาถาถ้อยคำที่ชักนำให้ปรารภความเพียรหกศีลกาถาถ้อยคำที่ชักนำให้ตั้งอยู่ในศีลเจ็ดสมาธิกาถาถ้อยคำที่ชักนำให้ทำใจให้สงบแปดปัญญากาถาถ้อยคำที่ชักนำให้เกิดปัญญาเก้าวิมุตติกาถาถ้อยคำที่ชักนำให้ทำใจให้พ้นจากกิเลสสิบวิมุตติญาณสนคาถาถ้อยคำที่ชักนำให้เกิดความรู้ความเห็นในความที่ใจพ้นจากกิเลส อคติคือความลำเอียงอันบุคคลพึงเว้นสี่ประการ
หนึ่งฉันทคติ
ลำเอียงเพราะชอบสองโทสะคติลำเอียงเพราะชังสามโมหคติลำเอียงเพราะหลงพระผิดเพราะเขาสี่พยาคติลำเอียงเพราะกลัวกรรมกิเลสคือกรรมเครื่องเศร้าหมองสี่อย่าง
หนึ่ง
ปาณาติบาตทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงสองอาทินนาทานถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมยสามกาเมสุมิจฉาจารประพฤติผิดในกามสี่มุสาวาทพูดเท็จกรรมสี่อย่างนี้นักปราชญ์ไม่สรรเสริญเลย สังคหวัตถุธรรมเครื่องยึดเหนี่ยวใจคนประสานหมู่ชนสี่อย่างหนึ่งทานให้ปันสิ่งของของตนแก่ผู้อื่นที่ควรให้ปันสองปิยวาจาเจรจาวาจาที่อ่อนหวานสามอัตถจริยาประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นสี่สมานัตตตาความเป็นคนมีตนเสมอไม่ถือตัวสุขของคฤหัสถ์สี่อย่าง
หนึ่งสุขแก่การมีทรัพย์สองสุขแก่การจ่ายทรัพย์บริโภคสามสุขแก่การไม่ต้องเป็นหนี้สี่สุขแก่การประกอบงานที่ป่าโทษ
ความปรารถนาของบุคคลในโลกที่ได้สมหมายด้วยยากสี่อย่าง
หนึ่งขอสมบัติจงเกิดในแก่เราในทางที่ชอบสองขอยศจงเกิดในแก่เรากับญาติพวกพ้องสามขอโดยรักษาอายุให้ยืนนานสี่เมื่อสิ้นชีพแล้วขอเราจงไปเกิดในสวรรค์
ทิฏฐธรรมิกถประโยชน์คือประโยชน์ในปัจจุบันสี่อย่างหนึ่งอุทานะสัมปทาคือถึงพร้อมด้วยความหมั่นในการประกอบเครื่องเลี้ยงชีวิตก็ดีในการศึกษาเราเรียนก็ดีในการทำธุระหน้าที่ของตนก็ดีสองอารักขาสัมปทาถึงความด้วยการรักษาทรัพย์
คือรักษา
ทรัพย์ที่แสวงหามาได้ด้วยความหมั่นไม่ให้เป็นอันตรายก็ดีรักษาการงานของตัวไม่ให้เสื่อมเสียไปก็ดีสามกัลยาณมิตตตาความเป็นคน
ไม่ ชั่วสี่
สามาชีวิตตาความเลี้ยงชีวิตตามสมควรแก่กำลังทรัพย์ที่หามาได้ไม่ให้ฝืดเคืองนักไม่ให้ฟูมฟายนักสัมปรายิกัตถประโยชน์คือประโยชน์ในภายหน้าสี่อย่าง
หนึ่งสัทธสัมปทา
ถึงความด้วยศรัทธาเชื่อสิ่งที่ควรเชื่อเช่นเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นต้นสองศีลสัมปทาถึงความด้วยศีลคือรักษากายวาจาเรียบร้อยดีไม่มีโทษสามจาคะสัมปทาถึงความด้วยการบริจาคทานเป็นการเฉลี่ยสุขให้แก่ผู้อื่นสี่ปัญญาสัมปทาถึงความด้วยปัญญารู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์มิใช่ประโยชน์เป็นต้นตระกูลอันมั่งคั่งจะตั้งอยู่นานไม่ได้เพราะสถานสี่
หนึ่ง
ไม่แสวงหาพัสดุที่หายแล้วสองไม่บูรณะพัสดุที่ข้ามค่าสามไม่รู้จักประมาณในการบริโภคสมบัติสี่ตั้งสตรีหรือบุรุษทุศีลให้เป็นพ่อเรือนแม่เรือนผู้หวังจะดำรงตระกูลควรเป็นสถานสี่ประการนี้เสียธรรมของฆราวาสสี่หนึ่งสัจจะซื่อสัตย์ต่อกันสองธรรมะรู้จักข่มจิตของตนสามขันติอดทนสี่จาคะสละให้ปันสิ่งของของตนแก่คนที่ควรให้ปันอธิษฐานธรรมคือธรรมที่ควรตั้งไว้ในใจสี่อย่าง
หนึ่งปัญญารอบรู้ในสิ่งที่ควรรู้
สองสัจจะความจริงใจคือประพฤติสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นจริงสามจาคะสละสิ่งที่เป็นข้าศึกแก่ความจริงใจ สี่ สี่อุปสามะสงบใจจากสิ่งที่เป็นข้าศึกแก่ความสงบแสวงหาโภคทรัพย์ได้โดยทางที่ชอบแล้ว
หนึ่ง
เลี้ยงตัวมารดาบิดาบุตรภรรยาบ่าวไพร่ให้เป็นสุขสองเลี้ยงเพื่อนฝูงให้เป็นสุขสามบำบัดอันตรายที่เกิดแต่เหตุต่างๆสี่ทำปีห้าอย่างคือกญาติพีสงเคราะห์ญาติขออาติถิพีต้อนรับแขกขอปุพเพกายหกทอนกำลังปัญญาสองเที่ยวกลางคืนมีโทษหกอย่างหนึ่งชื่อว่าไม่รักษาตัวสองชื่อว่าไม่รักษาลูกเมียสามชื่อว่าไม่รักษาทรัพย์สมบัติสี่เป็นที่ละแวงของคนทั้งหลายห้ามักถูกใส่ความหกได้รับความลำบากมากสามเที่ยวดูการเล่นมีโทษตามวัตถุที่ไปดูหกอย่างหนึ่งรำที่ไหนไปที่นั่นสองขับร้องที่ไหนไปที่นั่นสามดีดสีตีเป่าที่ไหนไปที่นั่นสี่เสภาที่ไหนไปที่นั่นห้าเพลงที่ไหนไปที่นั่นหกเถิดเทิงที่ไหนไปที่นั่นสี่เล่นการพนันมีโทษหกอย่างหนึ่งเมื่อชนะย่อมก่อเวรสองเมื่อแพ้ย่อมเสียดายทรัพย์ที่เสียไปสามทรัพย์ย่อมชิบหายสี่ไม่มีใครเชื่อถือถ้อยคำห้าเป็นที่หมิ่นประมาทของเพื่อนหกไม่มีใครประสงค์จะแต่งงานด้วยห้าคบคนชั่วเป็นมิตรมีโทษตามบุคคลที่คบหกอย่างหนึ่งนำให้เป็นนักเลงการพนันสองนำให้เป็นนักเลงเจ้าชู้สามนำให้เป็นนักเลงเหล้าสี่นำให้เป็นคนลวงเขาด้วยของปลอมห้านำให้เป็นคนลวงเขาซึ่งหน้าหกนำให้เป็นคนหัวไม้หกเกียจคร้านทำการงานมีโทษหกอย่างหนึ่งมักให้อ้างว่าหนาวนักแล้วไม่ทำการงานสองมักให้อ้างว่าร้อนนักแล้วไม่ทำการงานสามมักให้อ้างว่าเวลาเย็นแล้วแล้วไม่ทำการงานสี่มักให้อ้างว่ายังเช้าอยู่แล้วไม่ทำการงานห้ามักให้อ้างว่าหิวนักแล้วไม่ทำการงานหกมักให้อ้างว่ากระหายนักแล้วไม่ทำการงานผู้หวังความเจริญด้วยโภคทรัพย์พึงเว้นเหตุเครื่องฉิบหายหกประการนี้เสีย